เรียบร้อยแล้วครับ มากินกันเลย มา คำแรก เว้ย
ร้อนนะครับระวังเป่าก่อน อืม
อร่อยมาก ตอนนี้อยู่กับช่อง Brookshow Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำมาม่าไข่ตุ๋นเกินก็ไม่ได้ทำนาน นี่เป็น แบรนด์ที่ชื่อว่าอืม
ไม่ต้องบอกแบรนด์ก็ได้ครับ
อ่ะฮะ มันเป็นมาม่า spicy
มาม่าครับมันเป็นมาม่าครับ
มามามาม่าครับ spicy cheese นะครับ
แล้วเริ่มแรกเราก็
นี่ครับ
จะกินมาม่าก่อน
นี่ครับ
เออรสอะไรนะ
spicy cheese
เออ spicy cheese โอเค
นี่
spicy cheese เริ่มแรกเราก็จะกินมาม่าก่อนนะครับเดี๋ยวต้มน้ำร้อนแล้วก็เดี๋ยวเรามากินมาม่ากัน
โอเคมา ผมจะสอนวิธีทำนะครับ
Okay.
สำหรับใครสำหรับ น้องๆหรือว่าพี่หรือว่าพี่ๆที่ยังไม่รู้นะครับ ว่ามาม่าไข่ตุ๋นมันทำไง ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้พร้อมกับรีวิวเลย
โอเค
เริ่มแรกต้มน้ำร้อนก่อน ก่อนนะครับเราก็จะแกะมาม่าแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรอไว้เลย
Okay.
มาเริ่ม อันนี้เป็นผงชีส มั้งนะเพราะว่าจำไม่ได้ ผงชีสใช่ไหม ใช่มันคือผงชีส เทลงไป อู้ น่ากินไหม เป็นหาลองกันได้นะที่เซเว่นอีเลฟเว่นน่าไม่น่าจะไม่ทุกสาขา มามามา ทิ้งต่อไปอันนี้เป็นผงเผ็ด มา
โอเค
เสร็จแล้วนี่คือส้ม
อะไร
เรือน้ำร้อนเดือดนะ เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดูจากไฟตากล้องสูง ตรงนี้ตรงนี้ ไฟดับแล้ว
โอเค อ่า
เราข้อเตือนนะครับ เราจะเวลาเราใส่น้ำร้อนเนี่ยน้องๆที่ยังที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วย เช่นตากล้องเนี่ย ไม่สามารถเทน้ำร้อนเองได้นะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำร้อนลวกลวกมือ
โอเค
ลวกลวกมือ
สองมือครับ
สองมือนะ
โอเค อ่าไปดีๆครับ
ไป
อ่าด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ใส่ลงไปในมาม่าครับของเราเลย
โอเคใส่เลยครับช้า
หูฟันฟันท่วมเลย นี่นะครับ
ๆโอเคพอวางดีๆครับวางดีๆ วางดีๆ อ่าโอเค อ่าช่วงนี้ก็
คนไปนะอุ้ยน้ำร้อนเดือดปุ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 ดทุกคนดูดิ
อืมรอให้มาม่าสุกนะครับ เดี๋ยวรอให้มาม่าสุกแป๊บหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนมาม่าสุกเลย
ร้อนแล้วครับมากินกันเลย มา คำแรก เว้ย
ร้อนนะครับระวังเป่าก่อน อืม
อร่อยมาก โอเคครับตอนนี้เราก็กินมาม่าหมดแล้วนะดูน้ำนี่ เราวันนี้เราก็จะมา DIY เป็นไข่ตุ๋น ก็คือวิธีการ
เอาโดยการเอาน้ำมาม่าที่เหลือที่เราเหลือเนี่ยนะครับกินไม่หมด
ใช่ ไปทำเป็นไข่ตุ๋น
อ่า โดยการ
เริ่มแรก
อือฮึ
เอาตอกไข่ก่อนนะ
ใช้ไข่กี่ฟองครับเนี่ย
สองฟองครับ
เอาโอเค
ปกติเราจะใช้หนึ่งฟองนะแต่อันนี้จะใช้สองฟอง
อือฮึ
เพราะเราไม่เคยใช้
อือฮึ
คิดว่ามันปกติ
น้องร้องใหญ่แล้ว อ้าวใส่เข้าไป
เดี๋ยว
ได้ไหมครับ
นี่มันไข่อะไรเนี่ย
อ่า ครับ อ่าโอเคเสร็จแล้วก็
มา เราก็จะมาตีไข่กัน มา
ตีไข่ให้เข้ากับน้ำมาม่าที่เหลือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคจับแก้วไว้ด้วยครับเดี๋ยวแก้วลื่นตก
ตกแล้วก็กินเลย
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตีไข่ให้มันเข้ากับน้ำมาม่าสุกแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟเพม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 นะครับ เออ เปิดไมโครเวฟนะครับ
<laughs> เอาไก่ออกมาก่อน <laughs> ไข่เอาไก่ไปใส่วะ <laughs> สองมือครับสองมือ เดี๋ยวตกแตก วางข้างหลังเลย ไข่แอบเอาไก่มาใส่ไว้ <laughs> เอาเอาครับเอาเอาเข้าเวฟบุกลินตะเกียบอย่าลืมมาออก
เฮ้ย
ปิดฝาด้วย
โอเค
ปิดฝาด้วย อ่าโอเค ปิดฝาปิดฝาครับอ่าโอเคปิดฝาให้เรียบร้อย อ่า ตั้งตรงกลางหน่อยครับเอาไปตรงกลางหน่อย
กลางกลางนะแบบนี้
เออโอเคเอาปิด ตั้งไฟกี่นาทีครับ
สามนาทีสามนาทีสี่สิบวินะครับ
โอเคตั้งเลยครับ
เริ่มสามสี่ศูนย์นะครับ นี่เซตเวลาอย่างนี้เลย
โอเค โอเค
ไปเริ่มทำงานสามสองหนึ่งไป
อืมหลังจากนี้ก็รอนะครับรอ
รอนะครับเดี๋ยวเต้นออเลนจะติดรอ
ตั้งแถวๆนี้ แต่ก็เหนื่อยพอดี
ตอนนี้ไข่ตุ๋นของเราก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ
รอ
เอา นี่
Okay.
ถุงมือกันความร้อน ใช่ไหม
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ ไม่งั้นมืออาจจะพองได้เลย
ครับ
ไปอีกขึ้นมา
โอเคมาดูหน้าตากันครับ
ไข่ตุ๋นเต็มถ้วยเลย
อืมเป็นไงครับหน้าตานี่ครับหน้าตา
หน้าตามัน ก็น่ากินนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองชิมกันที่โต๊ะเลย โอเคนะครับตอนนี้ไข่ตุ๋นเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเรามาลองชิมกันเลย
Yeah.
อร่อยมากเลยครับ อ่าท่านผู้ชมอาบากอา
Oh my goodness.
เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Brookshow Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้า
กางเกงมันตึงไปแล้วนะ